กุรบานเป็นการแสดงออกถึงความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กุรบานเนื้อก้อนโตเพื่อชาวกำพร้า ร่วมทำกุรบานกับมูลนิธิศรัทธาชน เพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า แจกจ่ายให้กับเด็กกำพร้า และคนยากไร้ที่อยู่ในการดูแล ทั้งภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้ วัวส่วนละ สี่พัน บาท ตัวละ สองหมื่นแปดพัน บาท แพะแกะ ตัวละ ห้าพัน บาท ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม ไม่มีการกระทำใดของมนุษย์ที่จะเป็นที่รักยิ่งยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากไปกว่าการทำให้เลือดหลั่งนอง เนื่องจากการเชือดสัตว์เพื่อเป็นพลีทาน แท้จริงแล้วมันจะมาในวันกิยามะห์ด้วยกับเขาของมัน และกีบเท้าของมัน และแท้จริงแล้วเลือดจะตกอยู่ณสถานที่หนึ่ง ณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่จะตกถึงพื้น ดังนั้นพวกท่านจงตั้งใจให้ดีกับการเชือดนั้น ร่วมทำกุรบานกับมูลนิธิศรัทธาชน กุรบานเนื้อก้อนโตเพื่อชาวกำพร้า